สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมหมวกทีมธงทีมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นธงทีมสวยๆเลยค่ะ มาจากทีมงานของครัวปากน้ำนั่นเองนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ สั่งงานหมวกมาหลายใบเลยค่ะ แล้วก็เป็นโทนเดียวกันนะคะสำหรับหมวกวันนี้เรียกว่าหมวกหน้าขาวนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหมวกตาข่ายแบบนี้เลยค่ะนี่สำหรับหมวกตาข่ายนะคะ ก็จะช่วยเรื่องระบายอากาศ แล้วก็สามารถปรับระดับศีรษะได้นะคะ หมวกทุกใบนะคะ สามารถปรับด้านหลังได้ทุกใบเลยค่ะ แล้วก็จะระบายอากาศได้แบบนี้เลยค่ะนี่อ่ะเอามือเข้าไปเห็นชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ สามารถสกรีนลวดลายค่ะ ลวดลายอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ ทีมนี้มาจากทีมงานของครัวปากน้ำนะคะ ถ้าสังเกตใกล้ๆอ่ะให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ จะเหมือนว่าเอ๊ะตัวหนังสือเขาจะแบบแหว่งๆขาดๆหรือเปล่า จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ คือเป็นลายฟอนต์ของลูกค้าเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะฟอนต์นะคะ งานจริงไม่ได้ขาดไม่ได้มีปัญหาเลย อันนี้พยายามซูมให้ดูใกล้ๆมาก ๆ ว่า งานจริงนะคะ สวยคมชัดมากๆมากๆนะคะ แล้วก็ถ้ามองดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะ จะเห็นแล้วว่า มันใกล้มากจนใกล้จนไปเห็นรอยตะข่ายรอยงานฟองน้ำที่หมวกนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจซูมให้ใกล้มาก ให้ดูว่างานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย อันนี้ก็คืองานที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดนะคะสำหรับใครอยากทำงานหมวกงมหมวกทีมนะคะ หมวกทีมสกรีนหมวกแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ @poolsport ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทีมงานครัวปากน้ำนะคะเดี๋ยวขอจะส่งให้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ